สามเส้นลายมือวาสนาดี บุญพาวาสนาส่ง เข้าขั้นระดับเศรษฐี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สะสมบุญชาแนล ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ สามลายมือวาสนาดี เส้นลายมือต่อไปนี้ ถ้าใครมี รวยแน่นอน เรื่องลายมือนั้นถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีมายาวนาน ตั้งแต่ในสมัยโบราณจะมีการจดบันทึก ทำเป็นสถิติขึ้นมาว่า ลายมือแบบนี้ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร และในวันนี้จะมาบอกวิธีการส่องสามลายมือ ดวงดี พกวาสนามาแบบจัดเต็ม เพราะเป็นสามลายมือ ที่บ่งบอกว่า เจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์วาสนาเศรษฐี เส้นลายมือคนมีโชค ใครอยากรู้ว่าตนเองจะมีโชคมีลาภหรือไม่ ต้องส่องดูที่เส้นลาภค่ะ เส้นลาภดูง่ายๆ เพราะเป็นเส้นเล็กๆ ที่ขนานไปกับเส้นชีวิตแบบในรูป ถ้ามีแบบนี้ แสดงว่ามีโอกาสได้โชคลาภ แต่จะเป็นลาภจร ลาภก้อนเล็ก เส้นลายมือคนได้ลาภ เส้นลาภไม่ได้มีประเภทเดียว เพราะจะมีเส้นลาภอีกแบบที่เป็นเส้นที่แตกฝอย ชี้ขึ้นด้านบน แบบนี้จะหมายถึงเจ้าชะตาจะได้ลาภก้อนเล็ก พอหอมปากหอมคอ หรือได้ผลประโยชน์บางอย่างในเรื่องการเงิน แต่ถ้าเส้นแตกฝอยยาว จะมีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้รายได้มาก เส้นลายมือดี วาสนาเศรษฐีมีทรัพย์ ใครมีเส้นวาสนาที่แตกเป็นสามเส้น ชี้ไปยังเนินพุธ เนินอาทิตย์ และเนินเสาร์ แสดงว่าจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ ไม่ใช่แค่เงินก้อนเล็ก แต่ถ้าใครมีเส้นลายมือแบบนี้ จะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหญ่ ทำธุรกิจก็มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แต่หากใครไม่มีเส้นลายมือแบบนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจไป ยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยเสริมทรัพย์ เสริมดวงการเงินให้คุณได้ เรามาฟังเคล็ดลับเสริมทรัพย์รับโชค ประการแรก การทำบุญด้วยอาหารการกินและน้ำดื่ม เพราะผลจากการทำบุญประเภทนี้จะส่งผลเรื่องเงินทองโดยตรง และถ้าทำบุญกับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจริงๆ อานิสงส์จะแรงเป็นสองเท่า ประการที่สอง การจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ อันนี้ก็สำคัญ คุณควรเคลียร์กระเป๋าให้ดี จัดให้เป็นระเบียบ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ให้เอาออกให้หมด เพื่อจะทำให้เงินทองเข้ากระเป๋าได้อย่างเต็มที่ และประการที่สาม สีที่เสริมดวงการเงินโดยเฉพาะ เป็นเรื่องที่ง่ายแต่ได้ผลจริง สำหรับเรื่องสีมงคล จริงๆมีแบ่งยิบย่อย เป็นสีเสริมดวงด้านต่างๆ ถ้าต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ควรเลือกให้สีเสื้อ กระเป๋าสตางค์ ของใช้ เป็นสีเหล่านี้ คนเกิดวันอาทิตย์ สีนำโชคเรื่องเงินคือ สีม่วง คนเกิดวันจันทร์ สีนำโชคเรื่องเงินคือ สีส้ม คนเกิดวันอังคาร สีนำโชคเรื่องเงินคือ สีเทา คนเกิดวันพุธกลางวัน สีนำโชคเรื่องเงินคือสีฟ้า คนเกิดวันพุธกลางคืน สีนำโชคเรื่องเงินคือสีชมพู คนเกิดวันพฤหัสบดี สีนำโชคเรื่องเงินคือสีเหลือง คนเกิดวันศุกร์ สีนำโชคเรื่องเงินคือสีเขียว และคนเกิดวันเสาร์ สีนำโชคเรื่องเงินคือสีแดง ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทรัพย์หรือการเสริมดวง หากทำอย่างถูกวิธีก็จะเป็นการดี แต่อย่างไรก็ตาม การกระทำย่อมสำคัญที่สุด เรื่องบางเรื่องเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสาระน่ารู้ดีๆ ที่สะสมบุญชาแนลได้นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รับฟังไม่มากก็น้อย หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระดีๆนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ